สวัสดีครับ วันนี้จะพาพี่น้องนะครับมาเปลี่ยนรหัสผ่าน Wi-Fi นะครับของเน็ต NT หรือว่าเน็ต TOT เดิมนั่นแหละครับ ที่ตอนนี้สพทได้งานนะครับ หรือว่าสพทได้ให้ NT มาติดตั้งเน็ตให้โรงเรียนนะครับ แต่ละโรงเรียนซึ่งนะครับ แต่ละโรงเรียนก็จะมีเน็ตนะครับของ NT ใช้แล้ว NT ก็จะเป็นการควบรวมระหว่าง TOT กับ CAT นะครับ เปลี่ยนมาเป็น NT นะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนนะครับรหัสผ่านนะครับของ Access Point Zyxel รุ่น EX 3320-TO นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าที่เบราว์เซอร์เลยนะครับ ผมใช้ Google Chrome ครับ กดไปที่ Google Chrome นะครับ ก็ช่อง username ก็ใส่ลงไปนะครับ user นะครับ user ส่วนรหัสผ่านก็ใส่รหัสผ่านลงไปนะครับ รหัสผ่านมันจะมีอยู่นะครับ อยู่ข้างหลังกล่องนะครับ อยู่ข้างหลังกล่อง Access Point นะครับ รหัสผ่านก็ใส่ลงไปครับนะและก็โค้ดนะครับ verifying code นะครับ ก็คือตัวที่เห็นนี่แหละครับ JR 9X อะไรเลข 4ไหมเฮ้ย K JR 9X K8 ครับ ก็พิมพ์ลงไปครับ JR 9X K8 นะครับ ลืมใส่รหัสผ่าน ใส่รหัสผ่านก่อนนะครับ ก็กดล็อกอินปุ๊บ พอล็อกอินมาแล้วมันก็จะมาพบกับหน้าหลักของมันเป็นอย่างนี้แหละครับ นี่ดูเอาเองครับ Wi-Fi setting นะครับ มีทั้ง 2.4G นี่นะครับ แล้วก็ 5G นะครับนี่นะครับ ก็ชื่อ Wi-Fi เดิมก็เป็นเบงทลาสคูล 2.4G แล้วก็เบงทลาสคูล 2.5G นะครับ LAN ก็อาจจะไม่เกี่ยวกับเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่าน โดยผมจะใช้ชื่อเดิมก็แล้วกันเลยครับ แต่จะใส่รหัสผ่านใหม่นะครับ เนาะผมจะทำให้ดูนะครับ ก็เข้าไปที่เมนูที่อยู่ข้างบนนี่ครับ ไอ้ขีดนี่ ขีด3ขีดที่อยู่ข้างบนนี่นะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะครับนะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปที่ Network นะครับ setting นี่ครับ กดเข้าไป Network setting นะครับ แล้วก็ไปที่ wireless นะครับ เมนูแรก wireless นะครับ ก็เลื่อนลงมาที่นี่นะครับ wireless network setting นี่นะครับ นี่ถ้าจะเปลี่ยนชื่อมันตรงนี้นี่ เห็นไหมครับเนี่ย ชื่อมันนี่ เบงทราสคูล 2.4G นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนตรงนี้แหละนะครับ นะ ก็ ในที่นี้ผมจะเอาชื่อเดิมแต่รหัสผ่านใหม่นะครับ เอาชื่อนี้แหละเบงทราชสคูล 2.4G นะครับ เลือกโหมดมันก่อนนะครับ นี่มันมีโหมด 2.4G นี่ ต้องเลือก 2.4G ก่อน ก็ พิมพ์ว่าเบงทราสคูล 2.4G นะครับ รหัสผ่านมันจะอยู่ข้างล่างครับนี่ ก่อนจะเลือกรหัสผ่านเรามาเลือกโหมดของมันก่อน security mode security mode คือโหมดของความปลอดภัย เราก็เอาตาม นะครับ เอาตามค่า default ที่เขาให้มานะครับ ค่า default ก็เป็น WPA 2นะครับขีด PSK นะครับ ส่วนรหัสผ่านนี่เห็นไหมครับ นี่ password ทำไมหน้าจอมันขยายไม่ได้ครับ password นี่เราก็ใส่ลงไป ผมจะลบออก ผมจะใส่รหัสผ่านใหม่ครับ นะ ใส่ลงไป นี่ใส่รหัสผ่านลงไปแล้วนะครับ พอใส่รหัสผ่านลงไปแล้วก็กดปุ่ม apply ก็กดไปครับ apply ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะมาเปลี่ยนนะครับ รหัสผ่านแล้วก็เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi 2 จุดไม่ใช่ 2 5G นะครับ เพราะว่า 2.4G เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เราก็ไปคลิกที่ เลือกที่ช่อง checklist 5G ก่อนครับ นี่ตัวนี้เป็น 2.4 เราต้องเลือก 5G มันก็จะขึ้น 5G นะครับ มันก็จะขึ้น ชื่อเดิมเป็นเบงทราชสกุล 5G ครับ ผมก็จะเอาชื่อเดิมนี่แหละ แต่ว่าจะเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ ก็เลื่อนลงมาหารหัสผ่านนี่ครับ รหัสผ่านก็จะอยู่ข้างล่าง นี่ก็ ก่อนจะไปที่รหัสผ่านก็เลือก ก็ดูโหมดความปลอดภัยก่อนก็คือโหมด Security นะครับ หรือว่า Security Mode WPA 2 PSK นะครับ ก็เลือกโหมดนี้ที่เขานะครับ default มาให้ ค่าเริ่มต้นมาให้ เราก็จะไปคลิกรหัสผ่านครับ กดเข้าไปตรง password ตึ๊บนี่ แล้วก็ใส่รหัสผ่านครับ พิมพ์ลงไปครับ ได้แล้วก็กด apply นะครับ ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอสักครู่ครับผมขอตัดไปตอนเสร็จเลยนะครับ ต่อไปเราจะมาดูเมนูอีกสักเมนูหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจก็คือเมนูการเปลี่ยนสีของธีมนะครับ หรือว่าธีมของหน้านะครับ หน้าจอแอปนี้แหละนะครับ หน้าจอเว็บนี้หรือว่าแอปนี้ของ s i z e l EX 3320-TO นะครับ ก็ไปคลิกที่ไปกดที่ขีด 3 เส้นนี้นะครับ ขีดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า theme T H E M E นี่นะครับ สีเหลืองๆนี่ผมจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ เพราะว่าสีเหลืองดูแล้วไม่สบายตาครับ นี่ก็กดเข้าไป แล้วก็เลือกสีฟ้า แต่ว่าเครื่องอาจจะรอนานหน่อยนะครับ พี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับ ครับผมนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ของเน็ตนะครับ NT นะครับ หรือว่าเน็ต TOT เดิมที่ทาง NT ได้เข้ามาประมูล แล้วก็ชนะการประมูลของเน็ตโรงเรียนในสพฐนะครับ ก็มันมีขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ต้อง restart นะครับ ต้อง restart เพื่อให้ Access Point ของเรานะครับ รับค่าใหม่ที่เราตั้งไว้นะครับ ถึงจะเสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่ก่อนที่เราจะ restart ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ ให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ ออกมานำเสนอเพื่อนๆต่อไปนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ต่อไปเราก็จะ restart ครับ คลิกที่ขีด 3 ขีดครับ แล้วก็กดปุ่ม restart ใต้ปุ่มธีมนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนธีมแล้วแต่ว่าเปลี่ยนในโทรศัพท์มันไม่ได้ครับ ต้องไปเปลี่ยนในโน้ตบุ๊กนะ ก็กดปุ่ม restart ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับ restart กดโอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมด้วยครับ ลาพี่ลาน้องเลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ